หมอหญิง ดอกเตอร์บรรณลักษณ์ธีระมงคล ผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเพิ่มความสูง Tallsters ซึ่งเปิดสถาบันที่สาขาสามย่านมิตรทาวน์ต้อนรับ Miss Tourism พร้อมให้ความรู้นวัตกรรมเพิ่มความสูงอย่างเป็นธรรมชาติ Growth Cercise ซึ่งจัดให้ Miss Tourism ฝึกออกกำลังกาย กระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนในเวลากลางวัน กล่าวว่าอยากให้ Miss Tourism เป็นตัวแทนในการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเพิ่มความสูงอย่างเป็นธรรมชาติ ให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญ การมีสุขภาพที่ดีสมดุล ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยล้ำหน้ามาก โดยมีนวัตกรรม Growth X Bot แอปพลิเคชันเพิ่มความสูง Growth Cercise หลักสูตรการออกกำลังกายเพิ่มความสูง ที่เป็นระบบและปลอดภัย อยู่บนหลักการทางวิทยาศาสตร์ ไม่มีการใช้ยาเร่ง ไม่ใช้สารเคมี และไม่มีการฉีดยา หรือการผ่าตัดทุกกระบวนการ รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะเราก็จะชวนเอ่อเพื่อนๆน้องๆทุกท่านน่ะนะคะเข้ามาออกกำลังกายเพื่อจะส่งเสริมในเรื่องของสูงสุขภาพดีเปลี่ยนชีวิตได้ แล้ววันนี้เราก็ได้ Miss Tourism World Thailand มาร่วมกับเราด้วยในการที่จะมาพิสูจน์มาดูซิว่ากิจกรรมที่เราทำนะคะสามารถที่จะสูงได้จริงหรือเปล่าค่ะ
ค่ะกิจกรรมมีอะไรบ้างคะ
ค่ะกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีการกระโดดแทรมโพลีนแล้วก็มีการโหนบาร์มีการฝึก core body นะคะแล้วก็กิจกรรมในการที่จะไปพบกับคุณหมอเพื่อที่จะแก้ในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็ได้รับประสบการณ์ในนวัตกรรมการเพิ่มความสูงค่ะ
ค่ะใครที่สามารถเข้าโปรแกรมนี้ได้บ้างอะคะ
ค่ะสำหรับน้องๆที่อายุประมาณ แปดถึงยี่สิบห้า ปีสามารถจะเข้าโปรแกรมนี้ได้ค่ะแต่ว่าดีที่สุดนะคะก็จะเป็นในช่วงอายุประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด ปีค่ะค่ะแต่ละส่วนนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากเพราะว่าเวลาที่เราใช้วิธีการสอดคล้องโดยธรรมชาติอะค่ะการเจริญเติบโตเป็นเรื่องที่สำคัญดังนั้นโครงสร้างของเรานะคะถ้าสมมติว่ากระดูกของเราเนี่ยค่ะไม่ได้อยู่ในแนวระนาบเดียวกันหรือในในในแนวระนาบที่ถูกต้องซึ่งเราก็จะมองเห็นได้บางคนไหล่เอียงสะโพกเอียงหลังค่อมหลังโก่งหลังงอดังนั้นเนี่ยมันจะบล็อกในการทำงานของฟังก์ชันของร่างกายของเราด้วยเช่นกันถ้าเรามีการจัดปรับโครงสร้างที่ดีอะค่ะการเจริญเติบโตก็จะเอื้ออำนวยได้ดีขึ้นและแน่นอนการออกกำลังกายก็เป็นตัวที่ช่วยทำให้ growth hormone ของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นและดิฉันเชื่อว่าน้องๆทุกคนที่เป็นนางงามทุกท่านนะคะได้มีการชอบรักชอบในการออกกำลังกายชอบกีฬาอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ส่งเสริมในเรื่องของความสูงนวัตกรรมเป็นส่วนที่ทำให้น้องๆรีแลกซ์มากขึ้นน้องๆก็จะไปนอนที่เตียงเตียงก็จะมีการสั่นสะเทือนน้องประมาณสิบนาทีน้องก็จะประมาณก็จะหลับแล้วอะค่ะช่วงแค่สิบนาทีพอการผ่อนคลายก็จะทำให้การตึงของกล้ามเนื้อการตึงตัวหรือบางคนสูงแต่ว่ากล้ามเนื้อเจริญเติบโตไม่ทันน่ะนะคะก็ทำให้ผิวแตกลายได้ดังนั้นนวัตกรรมจึงเป็นส่วนที่เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของความสูงได้โดยการควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิด้วยประมาณแดดเจ็ดโมงเช้าค่ะ ค่ะ เวลาเป็นเรื่องที่สำคัญอะนะคะ ที่อยากจะฝากแล้วก็สิ่งที่ตัวดิฉันน่ะพูดเสมอ จะเป็นในเรื่องของการนอนนะคะ การนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าปัจจุบันดิฉันพบว่าเด็กๆนอนดึกกันมาก ซึ่งแตกต่างกับตอนที่ฉันเลี้ยงลูกตัวเองขึ้นมา เด็กๆ ลูกของดิฉันเนี่ยจะนอนประมาณสองทุ่มสามทุ่ม แต่เราจะตื่นเช้าขึ้น อาจจะมาทำการบ้านก็ดี หรือกิจกรรมต่างๆก็ดี แล้วในเรื่องของการที่เรามีกิจกรรม ถ้าเกิดว่าเยอะเกินไป ผู้ปกครองอาจจะเห็นว่า โอ๊ยน้องเลิกเรียนแล้วว่าง แล้วผู้ปกครองไม่รู้ว่าจะทำอะไร การใส่กิจกรรมให้น้องไปเยอะเกินไป ทำให้สมองของเราอะล้าได้ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะมีเวลา ถ้าเกิดเป็นอย่างที่ในต่างประเทศอะนะคะ เขาก็จะเลิกเรียนประมาณสองโมง สองโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เขาก็จะไปทำกิจกรรมอย่างที่เขาชอบ คือลูกดิฉันเนี่ยต้องบอกว่าเรียนพิเศษน้อยนะคะ ไม่ค่อยได้เรียนพิเศษ อาจจะเรียนพิเศษบางบางวิชา แต่พอเราทำในเขามาเพิ่มในเรื่องของการเพิ่มความสูงอะ ปรากฏว่าลูกได้เกรด สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็ สี่ ซึ่งดิฉันเห็นว่าถ้าเราเพิ่มศักยภาพของร่างกายมนุษย์ เราก็สามารถเพิ่มอัจฉริยภาพของสมองด้วยอะค่ะ